เฮ็ดหยังน่ะ
หืม
เฮ็ดหยัง
โอ้ยทำ
เฮ็ดรางน้ำ
รางน้ำ
ซ่อมรางน้ำ
ซ่อมรางน้ำกำลังทาสีอยู่ครับ ทาสีกันสนิมครับ ทาสีกันสนิมทารางน้ำ
อืม
อันนี้เป็นคานของมันครับ เดี๋ยวก็ใส่ประกอบ
โอ้เฮ็ดได้ทุกอย่างตัวน่ะ
เบิดละ
อ๋ออันนี้ซื้อมาใหม่
ถึงไหม นู่นอุปกรณ์
อันเก่ามันเป็นหยัง
เก่ามัน เวลาฝนตก มันน้ำมันล้นมันไหลไม่สะดวกมันเล็ก
อืม
รูมันเล็ก รูที่ลงน้ำลงน่ะมันเล็ก ก็เลยต้องเปลี่ยนเอาเนี่ย
จักเม็ดรางน้ำเนี่ย
รางน้ำสี่เมตรครับ
สี่เมตรโอ้เรา
น้ำสี่เมตร
ไปซื้อมาเราติดเองเรา
เอามัน
อ๋ออันเก่ามัน
เก่ามันหูมันลงบ่อยอย่างหนึ่งมันมันแคบมันต่ำ
อ๋อบ่จ้างสร้างแล้วแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเก่าพี่น้อง เก่ามันน้อยน้ำมัน ล้นใส่บ้านเพิ่นหลังบ้าน
ทั้งทำไม่ดีทั้งมันไม่มีคานเนี่ยตรงนี้อยู่
เพราะมันก็โดนแล้วหลายปีแล้ว ก็เลยเปลี่ยน อืมซื้ออันใหม่ นี่อันใหม่จักบาทล่ะนี่สี่เมตรนี่
สี่เมตรนี่มัน แปดร้อยห้าสิบ
ป๊า
เฉพาะเฉพาะรางน้ำนะ
ดเฉพาะรางน้ำเนี่ยพี่น้อง
เฉพาะรางน้ำสี่เมตรแล้วก็ส่วนประกอบพวกนี้อีกข้อต่อ
อืม
ข้อต่อสองข้อเนี่ยอ่า
อืม
แล้วก็มาซื้อข้อต่อนี่ มาซื้อท่อนี่อีกนะครับ
ขนาดเฮ็ดเองเด้พี่น้องเนี่ย
ไม่รู้มันกี่บาทก็ไม่รู้
อืม
จำไม่ได้เมื่อวานไปซื้อ รวมทั้งอุปกรณ์อื่น
สี่เมตรนี่แต่รางน้ำแปดร้อย
ไปซื้อเหล็กอีกเมื่อเช้านี่หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้หมดไป สองร้อยกว่าบาทเนี่ย เฉพาะค่าเหล็กนะ
ยุคข้าวยากหมากแพงพี่น้องเอ้ย
จะได้ซื้อสีบังเอิญว่าสีมันเหลืออยู่สีกันสนิม
อืม
ก็เลยประหยัดอีกนิดนึง
คันเห็นไทพี่น้องเพิ่นรถรับจ้างเพิ่นไปใส่รางน้ำอย่าว่าเพิ่นเฮ็ดแพงเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องว่าเขาคิดแพงเพราะมันก็
อย่าว่าเพิ่นเฮ็ดแพงเด้
ค่าอุปกรณ์มันเยอะ
อเป็นหยังคือสองพันสามพัน
อืม
เอาขนาดขนาดลงลงทุนเองเด้เนี่ยค่ะ
ขนาดลงค้ำเอง
อืม เอาแต่แค่ไปซื้อรางน้ำสี่เมตรก็แปดร้อย
แปดร้อยห้าสิบบาท
ท่อท่อน้ำน้ำฝนลงมานี่ก็บ่ทันได้คิดเดะ
นี่ขนาดขนาดต่อแบบนี้มันก็ยังคิดเลยอันนั้นก็ยังคิดเลย
อืม อืม
รวมกันหมดอ่ะ
ไปสั่งเองให้ร้านเขาต่อสังกะสีมาใส่แค่นี่แหมค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ยห้อยต่อเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คิดร้อยต่ออีกเป็นร้อยเนี่ย
อืมเอานี่แปดร้อยนี่ซ้ำเนี่ย
แปดร้อยห้าสิบบาทรวมทั้งหมด
อืม ไม่รวมค่าแรงไม่คิดได้เนี่ยคอยเฮ็ดเอา พ่อใหญ่ปอยุ่นเราคอยเฮ็ดเอา
กำลังทาสีกันสนิมอยู่พอดี
ทาสีกันสนิมอีก ไคแน่แต่ว่ามีเครื่องมือมีแนวตัดเหล็กแหน่มี
เอ้าเขามาซื้อของหรอได้ยินเสียง
นั่นแหน่ อืม เดี๋ยวให้เราทาสีให้มันแห้งก่อนค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง ตอนเราสิใส่มันอยู่หลังบ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังอีก
อ๋อเดี๋ยว
สิตัดเหล็กติ
นี่ตัดเหล็กเฮ็ดแนวก่อล้างครับเพื่อให้มันแน่นหนาขึ้นตอนแรกมันบ่หนามันแค่เอาไปผูก
ก่อกับรางน้ำมันสิมีตะขอใส่ตะขอ
แมน
ใส่ตะขอ
นี่ไงตะขอก็เฮ็ดให้แล้ว
อ๋อ ตะขอ
มันบ่แน่นก็เลยต้องให้ ต้องให้มันแน่นก็เก่า
อ๋อเพิ่นสิตัดเหล็ก
มันบ่แน่น ก็เลยสิเฮ็ดแบบใหม่ให้มันมีลักษณะนี้เพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น
จ้ะ อันนี้เฮ็ดแบบถาวรค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดเอาเองเราก็สิให้มันแข็งแรง
อ๋อมันแม่น
คันช่างเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิก่อตามชายคาก่อพอแล้วแล้วไปอันนี้เรา
เฮ็ด ก็ตาม แม่น ก็แล้วไป
เฮ็ดเองเราก็ต้องเฮ็ดมาตรฐานค่ะ แม่นบ่พ่อใหญ่ปอยูน
แม่น ก็เลยต้องเฮ็ดดีๆก็เลยบ่ฟ้าว
อืม อ๋อวันเสาร์เจ้าบ่ได้ไปเข้าเวรติมื้อนี้
อืม
อ๋อเราบ่ได้เข้าเวรเราเลยมาเป็นช่าง
ช่าง
ช่างติดรางน้ำ ผู้ใดสนใจ เม้นมาเลยค่ะเด้อเราสิไปเฮ็ด
โอ
คิด้ค่าแรงถูกถูก <laughs> ค่าแรงย่อมเยา
ก็เหลือรอ
ข้าวกล่องหนึ่งก็พอว่าซั่นแล้วว่า
เหลือรอไปติดมันบ่มีคนยกซอย
อืม
เลยสิได้เอิ้น
อืม
ลูกชาย
เอา ถ้าเบิ่งตอนเราไปติดเนาะค่ะเนาะ
ครับ ตรงนี้คือที่จะใส่รางน้ำใหม่นะครับ ใส่หม่องนี้ครับ มันก็โล่งๆประมาณสี่เมตรนะครับ วัดดูสี่เมตรเป๊ะเลย เดี๋ยวผมก็จะเอารางน้ำมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงถ้าเบิ้งครับของใหม่ ของเก่ายังหอยต้องตอนอยู่ <laughs> นะครับ
เฮ็ดหยังอะน่ะ สอดเหล็กเตี่ย
สอดเหล็กเปลี่ยนคาน
ข้าน
เป็นคานเพื่อที่จะใส่รองน้ำ
ข้านข้านใส่อั่นรางน้ำเตี่ย
เพื่อให้มันเป็นคานรับน้ำหนักน้ำไหลลงมา เมื่อก่อนมันเอามัดไว้ มันมัดไว้ที่แม่มัดไว้อยู่น้ำตะไคร่นี่ซื่อๆเนี่ย เอาตะขอมัดไว้ซื่อๆผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเหล็กคานเพื่อให้มันแน่นหนาขึ้น
โอ้มาตรฐาน
ให้มันมาตรฐานนะครับ จากเดิมมันไม่มีตัวนี้หรอกเพราะมันทำง่ายไง ใช้เวลาไม่นาน ก็เลยเปลี่ยนไปให้มันได้เลยได้แล้วแหละได้ที่แล้ว ได้เลยครับเนี่ยครับตัวนี้ครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย แต่เดิมไม่มีครับตัวนี้เติมก็มา แต่มัน ตอนนี้ถึงขั้นตอนออฟคานติดกันกับ
เด้
เหล็กอีกตัวหนึ่งครับ นั่นตัวนั้นขึ้นเลย ยังไม่เนี่ยกลัวมันตกนะ
หมดจับไปตัว
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เสียบแล้วแหละเออ ไปจับไว้นี่แหละ กลัวมันหล่น
เด้
เอานั่นแหละประมาณนั้นแหละเออเออนั่นแหละ
พี่เด็ด
เออเออนั่นแหละเออนั่นแหละพอเออนั่นแหละติดกันจุดนั้นจุดนั้นกี่จุดอะสามสี่จุดนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละ
พี่เด็ด จับไปดี
ประมาณ ประมาณสามสี่จุดนะครับ
จับตู้เด้อตัวล่างล่าง
ประมาณสี่จุดด้วยกัน
ๆโอ้ยยากนะยูทูบเว้ย
ขึ้นอีกดิ เปิดเดี๋ยวเปิดให้เปิดยัง เอาเปิดแล้ว
เฮ็ดหยังเฮ็ดเชื่อมเตี่ย
เชื่อมคานให้มันติดกับไอ้เหล็ก อีกตัวหนึ่งให้มัน แน่น จากเดิมมันไม่มีหรอกตัวนี้ ก็เลยต้องทำให้มันมั่นคงหน่อย ดันเข้าไปอีกนิดนึงดันเหล็กเข้าไปอีกนิดนึงดันเหล็กตัวคานไหนคานใหม่
เอ้า
อืมสร้างไฟดูด
เดี๋ยว
ต่อไปเป็นการเชื่อม เชื่อมเหล็ก แล้วติดกับคาน
มันไม่ได้ดอกเลยนะ จับตัวนี้พอแล้ว
โอ้ยมันวางกาวไม่ได้เหล็กมันคนละชิ้นกัน
คาน
เอามัน
ใช่ค่ะ
ไม่ก็เสียบไม่ได้หรอ
หากาวไม่ได้เลย
ช่างช่างกำลังเชื่อม เอาเว้ย
อืม
ตกใส่ถังแก๊สบ่ทั้งนี้
กำลังเชื่อมอยู่
ถังแก๊สระเบิดบึ้มด้วยนะ
มีอยู่สี่จุดอ่ะหนึ่งสองสามสี่สี่จุด น่าจะ เพียงพอ
ช่างกำลังเชื่อม ช่างใหญ่ ช่างเสือ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมรางน้ำใส่เรียบร้อยแล้ว ตะกุกตะขักนิดนึงแต่ก็เรียบร้อยแล้ว นะครับได้เรียบร้อยสวยงามต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ เอาท่อน้ำลงนะครับใส่เดี๋ยวก็จะ มีขั้นตอนก็คือต้องตัด ลวดสักช่องหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาท่อน้ำใส่ลงครับ ติดตามนะครับ อันนี้ชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ต่อ ให้มันเป็น ลักษณะเป็นข้องอนะครับเป็นข้อต่องอเป็นของงอนะครับ นี่อันนี้เป็นท่อ ตรงเดี๋ยวผมจะต่อนะครับอ่าผมจะต่อ เดี๋ยวครับผมก็จะทำมาประมาณนี้เกือบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมไปดูข้างบนมันเป็นยังไง ด้านบน ด้านบนหลังจากที่เราได้ ติดตั้งรางน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะเรียบร้อยดีไหม อ๋อได้เลยครับสวยงามเลยครับแจ๋วเลยอ๋อ รางน้ำตรงนี้เป็นไง อ่าตรงนี้เป็นที่น้ำลงนะครับโอ้แจ๋วเลยนะครับ อ่า ลายยาวนะครับเรียบร้อยดี นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหา น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับปีนี้ ทุกปีน้ำไหลใส่บ้านข้างเคียงนะครับ ครับก็เป็นนั้นว่า รางน้ำผมก็เสร็จโดยสมบูรณ์นะครับ ท่อน้ำที่ผม ทำเมื่อตอนเย็นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนตกมาก็คงจะไม่ ล้นไปรบกวนบ้านข้างเคียงแล้วนะครับ อ่านะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วครับ